สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง ถ้าคุณอยากเป็นคนฉลาดเนี่ย มี 9 ข้อ ที่คุณต้องทำทุกวัน ฝึกอยู่เป็นประจำ แล้วจะฉลาด แล้วจะเก่ง มันเป็นเรื่องของทักษะ มันเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะบุคคล เป็น skill ของบุคคลนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีวิธีสร้าง มีวิธีคิด และความฉลาดอย่างไรไม่เหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วก็นำไปทำและปฏิบัติดูนะคะ เราอาจจะฉลาดขึ้นแล้วก็ดีขึ้น มีความสามารถ มีความกล้าขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับการออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเก่งขึ้น แล้วก็จะแข็งแรงขึ้น จะฉลาดมากขึ้น มีอะไรบ้างนะคะ 1. ฝึกเป็นคนนิ่งๆ พูดแต่อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี ถ้าหากมันไม่ดีหรือไม่เป็นประโยชน์เลย เราก็ไม่ต้องไปพูดอะไร เพราะบางทีถ้าเราพูดดีมันก็ดี ถ้าพูดไม่ดีมันก็เสียหายเนาะ เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนนิ่งๆ พูดแต่สิ่งดีๆ 2. ทำตัวให้เป็นคนแบบสบายๆ อย่าไปยึดมั่นติดมั่นกับอะไร อย่าไปคิดว่ามันต้องสมบูรณ์แบบ อะไรอะไรในโลกนี้มันไม่มีสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเป็นคนสบายๆ ข้อ 3 ค่ะ ฝึกให้ตัวเองอย่าเป็นทาสของเงิน เราต้องใช้อย่างพอใจในสิ่งที่เรามี มีให้เป็นสุขในสิ่งที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก การที่จะเป็นทาสของเงินเนี่ยมันไม่มีความสุขค่ะ เมื่อเรารู้จักพอ เราก็ไม่ต้องหาเงินมาก แล้วเราก็เอาเวลาเนี่ยไปฝึกแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้มากขึ้น ข้อ 4 ฝึกอยู่กับปัจจุบันนะคะ เมื่อเรากำลังรู้สึกกังวลใจเนี่ย ก็คือเรากังวลกับอนาคต ถ้าเรารู้สึกดีมีความสุข เราก็คืออยู่กับปัจจุบัน คิดอยู่กับปัจจุบันนะคะ ข้อ 5 ฝึกเข้าใจธรรมชาติ อะไรๆที่มันผ่านไปแล้ว ไม่มีความสุขเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อะไรที่มันมีความทุกข์ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สถานการณ์แย่ๆที่เกิดขึ้นในรอบๆตัวเราเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ ข้อ 6 ฝึกไม่สะสม อย่าสะสมอะไรที่ไม่เป็นภาระหรือไม่มีความสุข ก็อย่าไปสะสม ฝึกเป็นคนไม่สะสม ข้อ 7 ฝึกให้ตัวเองให้เล็กเข้าไว้ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะเก่งมาจากไหน หรือเก่งกาจเสียสามารถกว่าคนอื่น ถ้าคิดว่าเราเก่งแล้วเรา perfect เนี่ย แล้วถ้าไม่เป็นเนี่ย เราก็จะเป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นไม่ได้ ข้อ 8 ฝึกเข้าใจเรื่องการนินทา เมื่อเราถูกนินทา เราก็ต้องทำใจได้ เพราะเรารู้แล้วว่าการนินทาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ การที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เราไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีใครที่จะมารักเราชอบเราทุกๆคน เพราะฉะนั้นการนินทาเป็นเรื่องปกติ อย่าไปคิดมากเรื่องคนนินทาเรา ข้อ 9 ฝึกให้ตัวเราเป็นคนยอมเสียสละ การที่เราจะเสียเปรียบคนอื่นบ้างเป็นเรื่องความจำเป็น สังคมก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุข เราต้องรู้จักเสียสละนะคะ เพื่อความถูกต้องที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนเสียสละ แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วเราจะมีความสุข เก้าข้อนี้เราจะทำให้เราเป็นคนฉลาดขึ้น มีความสุขขึ้นในชีวิตนะคะ โอเคนะคะ